อย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ ในการรักษาเครดิตของตัวเราอะถ้าสมมติมันเสียไปแล้วมันเสียไปเลยจริงๆนะ มีหลายคนถามพี่มาในไลน์เยอะมาก แล้วมันเกี่ยวข้องกับเครดิตบูโรซะส่วนใหญ่เลยอะค่ะ แบบว่าอยากจะรีไฟแนนซ์รีได้ไหม อยากจะ รีไฟแนนซ์ลดดอกใช่ไหม เปลี่ยนธนาคารหรือว่ารีรีไฟแนนซ์จากกู้ร่วมเป็นกู้เดี่ยว หรือจะ retention หรือจะรวมหนี้จะบ้านแลกเงินอะไรเงี้ยค่ะ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ เวลาเราไปจ่ายบัตรเครดิตอะถ้าจ่ายตรง due หรือก่อนยิ่งดี จะเป็นเครดิตที่ดี แต่ถ้าสมมุติว่าเราล่าช้าเนี่ยมันล่าช้า คือปกติตรง due คือ สามสิบ วันถูกไหมคะ แต่ถ้ามันล่าช้าอ่ะหกสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบ เนี่ย คือเห็นชัดในเครดิตบูโรหมดเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏในเครดิตบูโรหมดเลย บอกว่า เฮ้ย หนูลืมงวดเนี้ย เขาไม่ได้ฟังเราหรอก เพราะว่ามันอยู่ในเครดิตบูโรอัตโนมัติ มันเป็นบันทึกอัตโนมัติค่ะ ไม่มีเหตุผลใดๆ จะชี้แจงจากตัวเลขเท่านั้นนะคะ ถ้ามันเสียแล้วเสียเลย แต่ถามว่าแก้ได้ไหม แก้ในอดีตไม่ได้ แต่ปัจจุบันเราแก้ตัวได้นะคะ ก็คือผ่อนตรง ย้ำเสมอผ่อนตรง ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเรามีประวัติล่าช้าสักนิดนึงนะคะ มันจะมีปัญหาในการขอต่อรองดอกเบี้ย ในอนาคตถ้าเราไปรีไฟแนนซ์หรือ retention ก็ตามทีอะ ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ อุ้ย ลูกค้ามีประวัติ นะ นะ อาจจะ อืม ก็ให้นะ แต่ให้ยอดน้อย อ่ะ หรือไม่ให้เลยก็ได้ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นรักษาประวัติเราให้ดีนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แม้ว่ามันจะเหนื่อยแล้วพี่แต้วเข้าใจ บางคนเนี่ยมีกำลังจ่ายก็จ่ายตรงดิว แต่บางคนเนี่ย อืม ต้องมาบริหารเงิน เอากระเป๋านี้โยกมากระเป๋านี้ได้อย่างยากลำบากนะคะ พี่แต้วมองว่าอันไหนไม่จำเป็นไม่สำคัญขอให้ตัดออกไป เอาที่มันสำคัญ แต่สิ่งที่เราอย่าลืมเลยนะคะ คือประวัติมันเสียแล้ว มันมีประวัติบันทึกไว้ค่ะ ดังนั้นอย่าทำให้ตัวเองเสียประวัติเด็ดขาดเลยนะ
ทักพี่แต้วใน ไลน์ Official นะคะ แอทแต้วปัญแสงค่ะ และลิงก์นี้นะคะเป็นลิงก์ Refinance ค่ะ ใครอยากจะ Refinance บ้านรถหรือว่ารวมหนี้คลิกที่ลิงก์นี้ลิงก์เดียวเลยค่ะ